อืมพี่น้อง
อุ้ย มันหยังคือขาวจากภาคจังซี่ มีแต่ปลาอีแปงล้วนๆพี่น้อง
อุ้ยปันเขาตกแตก เขาหนักขนาดเจ้า
ปลาอีแปงล้วนๆเลย ตักสองเทียสามเทียกับบ่เหมือน ขาวจากภาค
อุ๊ย
เหี่ยงปลาโดด
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย วัดตอง
ตกใจ เอาอยู่บ่ใหญ่เติบอยู่ดิ
เอาอยู่
ตกใจพี่น้อง
เอาอยู่ใส่นี่
ใหญ่เติบอยู่ดิ ปลาตองพี่น้อง ไล่ไปน้ำขอบ ไล่ไปน้ำขอบหน้า เฮ้าเฮ้าโว้
ว้าว
เอาบ่เฮ้า
ว้าวพี่น้อง
เอาบ่เฮ้า
ปลากระแยง
พี่น้องน่าสิมาแต่โดนแล้ว
ปลาโกด
อุ้ยเฮ้าเฮ้า
โอ้ยปลากระแยง
พี่น้องอุ้ยอยากให้เบิ่งมันมีแต่ปลาเนื้ออ่อน
ปลาโกด
ขยงมาไหมขยงขยงอุ้ย
โอ้ย
พี่น้อง
พี่น้อง
นางงามจักรวาลมาแล้ว
นางงามจักรวาลโลก
อุ้ยแม่นหยังปลากระแยงใหญ่ พี่น้องพี่สนใจตัวพี่ได้เดี๋ยวนี้บ่ได้สนใจนางงามดิ
อันนี้บ่แม่นแยงโคเด้พี่น้องแยง
แยงธรรมชาติแต่ว่าตัวใหญ่เนาะบ่ได้ดอกได้ดอก
โอ้ยตายแล้ว
คือพี่น้องเบิ่ง
ปลาตัวบักใหญ่เลย
ป๊าดเอฟเอฟ อุ้ยแล้วแรงแล้วพี่น้องบ่ต้องจี้เขาแล้ว คิดไว้ว่าสิจี้เขาซะเด้ พาดปลากระแยงใหญ่ เอาพี่น้องไม้นี่ที่แรกคิดว่าสิบ่ได้เด้ เขาดูคัก
ว่าสินั่นว่าสิย้ายไปหม้องอื่น
ว่าสิย้ายไปทางอีกทางหนึ่งโอ้บัดนี้เขาดีคัก ปลานางงามเขาเป็นฝูงเลยอะพี่น้องฮะ โอ้มัน สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งยวน ที่ว่าจังไดดีพี่น้อง <laughs> ทางลงรีสอร์ทไม่เยออ นี่ครับ ทางลงเห็นบ่อไฟชมพูนี่น้ำท่วมบักคักเลยนี่ครับพี่น้องนี่เส้นนี้ลงไปเป็นรีสอร์ท เป็นแพแม่เยออเนาะพี่น้อง นี่น้ำท่วมพี่น้อง มันลงมาได้แล้วก็เลยพากันลงมาเบิ่งทีมงานก็ยกถาดแล้วคุณ สะดุ้งเอามากะ2 เส้นพี่น้อง2 เส้นก็8 ศอกเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้เด้ ลองพากันมาลองมาเบิ่งเพราะว่าน้ำมันลงเรื่อยๆแล้ว ตะกี้น้ำท่วมบักคักเลยพี่น้องหม้องนี้ ลงก็แห้งๆจักสิถ่ายได้โดนส่ำใดพี่น้อง โอเคครับไปลุ้นนำกันนะพี่น้องเนาะ ไล่ไปน้ำขอบ ไล่ไปน้ำขอบหน้า เฮ้าเฮ้าโว้
ว้าว
เอาบ่เฮ้า
ว้าวพี่น้อง
เอาบ่เฮ้า
ปลากระแยง
พี่น้องน่าสิมาแต่โดนแล้ว
ปลาโกด
อุ้ยเฮ้าเฮ้า
โอ้ยปลากระแยง
พี่น้องอุ้ยอยากให้เบิ่งมันมีแต่ปลาเนื้ออ่อน
ปลาโกด
เฮ็ดจั่งซั้นล่ะสะดุ้งมันสิหักอะแหมโอ้ย
ปลากระแยงโค
สะดุ้งสิขาดแหมพี่น้อง พี่น้องมีแต่ปลากระแยงมีแต่ปลาเนื้ออ่อนทั้งนั้นเลย บาทแรกแตกโป้งป้างตายเป็นแต่บาดมือนี่ ถ่ายยาวเลยบ่ได้บ่บ่ได้ดอกเนาะเอาช็อตๆดีกว่าเนาะ
น้องเอาจั่งออกจั่งใดล่ะนี่
พอดีเลยเอาไปให้ยาย แกงให้กินเอามา อ้าวโยนลงไป
ป๊า
<laughs> โยนลงไปกับข้าปรากฏพี่น้องเอ้ย
ด
เสียงพี่น้องเบิ่งนี่แต่ปลาเนื้ออ่อนเลยนี่พี่น้อง ปลากระแยงกับปลากดล้วนๆเลยนี่โอเคพี่น้องโอ้ลมลมลมโอเค ลมคือวือวือแท้ล่ะพี่น้องเข้าอีกบ่ นั่นเข้าโอ้นั่นนั่นนั่น
นั่น
อุ้ยพี่น้องมันบ่มีบาดบ่เข้าดิปลาจอกปลาจอก แง่ๆๆๆๆ จิเดิดจอก กุยล่ามนี่เด้ตัวหนึ่งจึ๊กจึ๊กจึ๊กเป็นเสียงปลาจอกเลยพี่น้อง แล้วก็ไล่มันลงไป ไม้เจิมงามๆ
ถึงยังไงนะ
ทาง ลงรีสอร์ทแม่ใหญ่อ๋อ มันเป็นไร่นาพี่น้อง สองฝั่งนี่เห็นบ่นี่อันที่มองหญ้านี่ก็คือทางเป็นถนนไปนี่เป็นทางลงรีสอร์ทนี่ทางนี้ก็สิเป็นนา <laughs> ทางนี้ก็สิเป็นนา <laughs> น้ำท่วมนาพี่น้อง เอาโอเคม่วนๆมันๆ เข้าอีกบ่เฮ้ยเข้าอีกแล้ว เฮ้ย ปลาอิหยังนั่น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 แหม
เพียนซาว
อันนี้ปลาขาวหางเหลืองนั่นแหมปลาหยังหั่น
หินไปหิน
ปลาหินมันคือปลาหมูทอกเนาะ ที่แรกว่ามันปลาหมูทอกเลยพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งปลาอิหยังนี่ ปลาจอกหรือเปล่า
ปลาสไตล์
ปลาจอกบ่แม่นโอเหี้ย โอ้ยจักสิเฮ็ดหยังเสียดายปลาพี่น้องแฮ่งได้ยากยาก ลมคือแรงแท้ล่ะพี่น้อง นั่นเด้นั่นเด้พี่น้องปลากระแยงมากๆปลากระแยงเครื่องอีกแล้วบ่
ล้วนๆคู่
โอ้โหเอาสองตัวเลยเหรอเอาที่แรกว่ามันปลาสร้อยข้างลายด้วยนั่นน่ะ สามตัว
สามตัว เอา
โอ้ยโอ้ยอยู่นอกสะดุ้ง
โผล่มาได้จั่งใด
อยู่นอกสะดุ้งบ่นี่เอา
นี่จั่งปลากระแยงอีหลีนี่
ธรรมดา
ธรรมดา
ปลากระแยงคู่สองโอ้ยพี่น้องคือมันคือหมานแท้ แยงธรรมดาตัวหนึ่ง
โอ้ตายบ่แก่ เอาไหม
เอา <laughs> เอาลงมาหั่น
มันบ่แก่พี่น้อง
เหรอ
นั่นๆๆมันเฮ็ดยากมันลง
ลงมันเนาะ เอาค่ำๆมาเริ่มลมเริ่มอันนั่นแล้วนี่นะ อุ๊ยๆๆกระแยงอีกแล้วอุ๊ยกระแยงคือหลายแท้พี่น้องปื๊อเอ้ยว้าว
อุ๊ยอีจองอีจอง
เออออกมาก่อนจังปล่อยทีหลังพี่น้อง อุ๊ยบ่อยากตักเองเด้อบัดนี้ตัก
กระแยงโค
เออมีแต่กระแยงแนวเดียวเนาะ กระแยงคู่พี่น้องสองตัวเทิงๆบัดนี้กระแยงคู่คือกันบ่
นี่บ่อันนี้กระแยงธรรมดา
กระแย งทั่วไป พี่น้องปลากระแยงหลายๆอันนั้นกระแยงคู่บ่นั่น
นี่กระแยงโคเลย
ปื๊ดอูดดูดมาแต่ไกลๆแต่ว่าติดอันนี้ปื๊ดพี่น้อง
นี่ ตัวบักใหญ่
ปาดพี่น้องหมานปลากระแยง อุ้ยหนึ่งสองปลากระแยงสี่ตัว โอเคพี่น้อง ปลาจอกปลาอีแปงได้ปลานั่นน้ำปลาตองแห่งบ่เอาดอกพี่น้อง โอเคมันๆปล่อยปลาตองแน่นั่น โอ้ยคือหมานปลากระแยงแท้เขาอีกบ่ล่ะพี่น้อง อันนี้ <laughs> ปลาตองอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
ไปไทยกับปลาตอง
นั่งนี่
ปล่อยปล่อยไปปล่อยไป
โอ้ตาย
ไม่หยังล่มบ่
สะดุ้งบ่ได้
โอเคพี่น้อง
มาจั่งใดก็ได้ดอกอย่าง
เอาล่มก็ค่อยลงได้เดะล่ะ
ยามมื้อแลง ลมมันแรงยามแดดถ้าแดดแดดนี่โอ้ลมแรง
นั่นปื๊ดบักหลายเด้อุ้ยอุ้ยตุ้ยตุ้ย
โอ้ยแล้วสิถูกคน
ปลากระแยงก็มันปลาคนบ่
โอ้ ขอบคุณไม้ <laughs> แต่บ่คาไม้นี่มึง
เต้นตำไม้บ่ ปลากระแยงคู่อีกแล้ว แปง โอ้ยทั้งตากทั้งอันนี้ก็เป็นติดๆขัดๆไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ปลากระแยงกับปลาอีแปง จักเป็นแนวใดบุว่าหั้นทั้งตากทั้งหยังโอ้ยให้ทีมงานตากดีกว่าพี่น้อง ปลากระแยงเข้าดีเนาะ นั่นมาอีกแล้วอู้นั่นแม่นหยังล่ะอู้หยังโดดออกน่ะ
สอยธง
พี่ นี่ๆเอานี่ๆจอก
สอยธงโดดออก
ใครอยู่ ปลาใส่ถุงโดดไว้กว่านั้นเด้อ ปลาหยังปลาจอก
โจกน้อย
อีกตัวหนึ่งเด้อแป้ง แป้งหรือขาวหางเหลืองวะ
แม่
ไปแป้ง
อืม
เรนไฟ สองตัว
เรียนไฟจั่งใด
โอ้บ่แม่นอิหยัง
แปลง
อีแป้ง <laughs> มันคือกัน แต่ว่าบ่ได้เบิ่งสีปลาอีแป้งพี่น้องบ่แม่นปลาเรนไฟเดะ
มันเรียนไฟ
เรนไฟพะนะ ปลาอีแป้งปลาอีแป้งเว้าผิด ปลาหยังอะ มาอีกแล้วบ่มาอีกแล้วบ่มาอีกแล้วบ่
พู้น จอกอยู่เทิง
จอก คุยล่ามเล่นไฟก็มา
โอ้ยสุดละ
จอกบ่เอา ปล่อยไปพี่น้อง เว้าถึงอันปลากระแยงมามันก็มาเป็นฝูงแล้วบัดนี้
ได้
อุ้ยอิหยังล่ะนี่เป็นฝูงเลยนี่ แฮ่งลมเด้อเดี๋ยวนี้
ลมเดะบัด
อุ้ยกระแยงก็มาคุยลามก็มาบักนาก็มาอุ้ยอิหยังคือหลายแท้อีไทก็มา ปลากระแยงก็เป็นปลาอิหยังล่ะนะ กระแยงอิหยังชื่อมัน
ปกติมันก็แยงนา
แม่นอยู่บ่
โอ๊ยก็แยงคูน้อย
เออกระแยงโคน้อยตัวนั้นโอ๊ย เห็นหลังมันยาวสุดลวดซั้นเดะ
อุ๊ย
อิหยังปลาโดด
บ่ อุ๊ย
อุ๊ย
อุ๊ย บ่ตรง
ตกใจ เอาอยู่บ่ใหญ่เติบอยู่ดิ
เอาอยู่
ตกใจพี่น้อง
เอาอยู่ใส่นี่
ใหญ่เติบอยู่ดิ ปลาตองพี่น้อง นี่แม่เอานี่
เอาอยู่ใส่นี่
ใส่หน่อยกว่านี้ปลาอาว พอดีลาบบ่
เอา เฮ็ดปลาแดกก็ได้ใส่นี่
หลุดมือซะ ขะแยงมาแม่ขะแยงขะแยงอุ้ย
อุ๊ย
พี่น้อง
พี่น้อง
นางงามจักรวาลมาแล้ว
นางงามจักรวาลโลก
อุ้ยแม่นหยังปลากระแยงใหญ่ พี่น้องพี่สนใจตัวพี่เด้อเดี๋ยวนี้บ่ได้สนใจนางงามเดะ
อันนี้บ่แม่นแยงโคเดะพี่น้องอันนี้แยงธรรมดา
แยงธรรมชาติแต่ว่าตัวใหญ่เนาะบ่ได้ดอกได้ดอก
โอ้ตายแล้ว
พี่น้องเบิ่ง
ตัวบักใหญ่เลย
ป๊าดเอฟอุ้ยแล้วแรงแล้วพี่น้องบ่ต้องจี้เขาแล้ว คิดไว้ว่าสิจี้เขาซั้นเดะ ป๊าดปลากระแยงใหญ่ เอาพี่น้องไม้นี่ที่แรกคิดว่าสิบ่ได้เดะ เข้าดูคัก
ว่าสิอั่นว่าสิย้ายไปหม้องอื่น
เออว่าสิย้ายไปทางอีกทางหนึ่งโอ้บัดนี้เข้าดีคัก ปลานางงามเข้าเป็นฝูงเลยอะพี่น้องฮะ โอ้มันๆๆ แต่กระแยงตัวหนึ่งอยู่ แต่ว่ากระแยงนี่คือรุ่นนี้คือน้อยแท้เอาแนวๆส่วนๆนั่น รุ่นลูกมื้อใดบุนี่พี่น้องตัวน้อยๆปลากระแยงน้อย
อุ๊ย
เอาแม่นหยังล่ะพี่น้องนี่
เนาะ
มาอีกแล้วพี่น้องปลากระแยงมาอีกแล้ว กินกระแยงจักตัวกระแยงตัวเดียว
สอง
ใส่ตัวหนึ่ง
พูน
โอ้ ปลากระแยงอันนี้เอานี่ออกก่อนเออกระแยงทีหลังโอ้นั่นๆเออได้แล้ว หุ่นตัวหนึ่งพี่น้องเอานั่นได้แล้วได้เออค่อยๆค่อยๆนี่หยังสะดุ้งคือขาดอีกแล้ว พี่น้องสะดุ้งขาด ได้กระแยงปลากระแยงเครื่องอีกปลากระแยง
คู่
ปลากระแยงโคโอ้ยจะไม่ปลาอิหยัง
มันก็ยังเคย
แล้วก็ปลาสร้อยข้างลาย3ตัว ปลาสร้อยตัวหนึ่งพี่น้องเนาะ ปลากระแยงโคพี่น้องซื้อ2ตัวเลย นะไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ ไม่ยังล่ะพี่น้องเอาแยงอีกแล้ว ปลากระแยงเอากระแยงก่อนบ่ เอากระแยงก่อนแน่นั่นสูบก่อนดิ กระแยงคู่อีกแล้ว นั่นแหมจอกแหม
โอ้ยโอ้ยพอ
ซ่อมสะดุ้งแนวใดวะ จับไปทางใดก็ฮู้ซูซิเวอยู่ ซ่อมบ่แล้วบ่สะดุ้ง เอาบาทละเท่านี้มันก็เป็นตะโยกได้แหละเนาะปาดไม้นี่แหมพี่น้องหมานคักหมานปลาเนื้ออ่อนคัก
ไถนาก็จั่งซี้ล่ะขอนเนาะ
บ่คิดว่ามันสิได้ปานนี้นะ มีปลากระแยงอีกบ่พี่น้องรุ่นปลากระแยงอย่างเดียวอู้นั่นมีหยังคือหลายแท้อู้ตุ๊ยๆ พี่น้องปลากระแยงล้วนๆเลย อุ้ยคือเหี้ยแท้ปลากระแยง ปลากระแยงคู่หมดซุตัวเลยบ่ บ่ปลาแยงธรรมชาติอยู่ตัวหนึ่งอยู่นั่น ปากคนไทยซะเด้อล่ะนั่น
หาเลี้ยงแล้ว
นี่พี่น้องปลากระแยงธรรมชาติ
หาเลี้ยงแล้ว นี่ล่ะแนวเอายาก
เบิ่งสิเอานี่ออกมาก่อน
เบ่งกล้ามเนี่ย ตายละ
อันนี้ปลากระแยงธรรมดา ระวังมันปากมือนี่เสียวสุดๆเลยพี่น้อง
อืม
โอ้ยเอาออกกันเด้อพี่น้องเอาเดี๋ยวจังเบิ่ง
อืม เอา
ที่เข้าอีกบ่ล่ะปลากระแยง มักปลากระแยง บ่แม่นปลากระแยง ปลาขาวม่น
ปลาขาว
ขาวม่นกับแปง
น้อย
เอียงลางง่ายกว่าคนนี้ ลมแต่เด้พี่น้อง มันคือลมแห้งแต่สิยกได้บ่ล่ะนี่ ลมแห้งแหม นั่น ปลาอีแปงเต็มเลย แปงกับคุยล่ามพี่น้อง เวียงมาทางพี่จักหน่อยเนี่ย คือ
ไปธุระบ่
<laughs> ธุระยกสะดุ้งอุ้ยอุ้ยปลาหยัง นางเดือดอุ้ยหลายแท้ ปลาขี้เดือดกับปลาจอกโอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้แต่ว่าลม
นี่แต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> แต่ว่าเอายากถ่ายก็ถ่ายยากเอาก็เอายากเอ้าพี่น้อง ติดขัดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม พี่น้อง
อุ้ย มันหยังคือขาวจากภาคจังซี่ มีแต่ปลาอีแปงล้วนๆ <laughs> พี่น้อง
ปันข้าวตกแตก เขาหนักขนาดเจ้า
ปลาอีแปงล้วนๆเลย ตักสองเที่ยสามเที่ยก็บ่หมด <laughs> ขาวจากภาค พี่น้องสุดยอดหมานขนาด
โอ้มีแต่ละของอันนี้ ที่จวกๆ โลกอยู่นี่ตัวเอียง
ปลากระแยงคือบ่เห็นล่ะ
อืม
นั่นแหมมันบ่มีปลากระแยงแล้วเดะหมดยามมันแล้วบ่
โอ้ยบ่แม่นเบิดยามมันก็ทันได้ลอยมา
ปื๊ดหลายคัก
มันลอยมามันก็ได
คุยลามหลายๆเนาะ
้ อ๋อก็
ลงไปแรงแท้วะ บ่เห็นโดนแล้วเดะปลากระแยง นั่นเด้นั่นเด้แม่นมีลุ้นปลากระแยงกันอยู่เดี๋ยวนี้ โอ้ยขี้เดิด อุ้ยหลายคือเก่าอยู่ เข้าเรื่อยๆคือเก่าอยู่พี่น้อง แต่บ่เห็นปลากระแยงเท่านั้นคูณตัวหนึ่งเฮ็ดจั่งใดนะ เอาบ่ ปลาอิหยังล่ะนะ
เอาไปก่อน
<laughs> ไปก่อนเราลงยากหลายติ
ลาว
แม่นสิเอาอยู่เหรอ
อืม เอาทางโลก อืม
แม่นหยัง
เป็นติ่งๆ
ติ่งๆบ่ แสดงว่าเขาแหละ เด้อุ้ยคุยลามสวยด้วย
อืม
คุยลามตัวเบ้อเร่อเลย
งามพี่น้องงามงาม อืม เป็นย่างโคคือบ่มาอีกเนาะ
เนาะ ได้ปลากดพร้อมเด้อยู่นี่ บ่เห็นอีกเลยโดนแล้วเด้ปลากดบ่เห็นนี่ อีกจักบาทกันนะพี่น้อง พากันย้ายหมายมันสิค่ำก่อน โอ้นั่นเด้ได้อยู่เดะล่ะปลาหยัง โอ้นั่นเด้ปลากระแยงมาแล้ว
แย่งเห็นบ่
ปลากระแยงมาแล้วพี่น้องกระแยงโคมาแล้วก็ได้ตัวเดียวจั่งซี้ล่ะ แม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ทีมงานปลดบ่ได้แล้วบัดนี้เอาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ออกหม้องขาด อย่างดี
ถูกปล่องขาดพอดี ได้บ่ล่ะ ติดหลังบ่ สิบ่ขาดซะบ่ล่ะ
ออกหม้องขาดหม้องสะโด นั่น
เอาพี่น้อง เทื่อสุดท้ายมันหมาน พากันย้ายไม้ย้ายหม้องกันอู้นั่นเด้ อู้ขาวจากภาคอีหลีพี่น้อง
แม่งบัดนี้
ขี้แยงโคก็ได้อีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้
แยงโคจักตัวตัวเดียว อุ้ยตุ้ยๆ
โอ้
คนซักสังหลางอยู่แต่มันเอียงอู้เหียอู้ยสองตัวสามตัว เหียที่หมดเลยสองตัวสามตัว
เอา
ไปแปง
เอาพี่น้อง
โอเค พากันย้ายหม้อง
มาพี่น้องมาพี่น้อง
ย้ายหม้องก่อน ครับพี่น้อง หม้องนี้ก็เป็นหมายใหม่เนาะเพราะว่าพากันมาทางอั่น รีสอร์ทแม่ใหญ่ออก็ถือว่าโอเคเลยพี่น้องเข้าโอ้บ่แม่นโอเคหรอกผมว่าหมานน่ะ <laughs> แบบว่าบ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้นะมีแต่ปลากระแยงปลาเนื้ออ่อนจั่งซี้แหมพี่น้องปลากระแยงกับปลากระแยงโค โอเคครับก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับลมแรงๆเอาปิดท้ายเทื่อสุดท้ายกันนะทีมงาน อู้ปลาโดด มาอีกแล้วพี่น้องปลากระแยง ปลากระแยงโคบ่นั่น
แม่น
ปลาจอกปลาอีไทน้อยปลากระแยงโค พี่น้อง ปลากระแยง
มันตัวน้อยอยู่
มัน ตัวน้อยอยู่เนาะโอเค เอาโอเคล่าสวยงามพี่น้อง